ทรงพลังน้ำตกหูโข่วเข้าช่วงน้ำหลากฤดูร้อน สำนักข่าวซินหัวชวนชมความตระการตาของน้ำตกหูโข่วกลางแม่น้ำเหลืองที่มีกระแสน้ำไหลเชี่ยวกรากอย่างมาก หลังจากตอนบนของแม่น้ำเหลืองมีฝนตกเพิ่มขึ้นเมื่อไม่นานมานี้ อัตราการไหลของมวลน้ำสูงแตะ หนึ่งพันแปดร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ทำให้เกิดฉากน้ำตกทรงพลังที่ดึงดูดเหล่านักท่องเที่ยวจำนวนมาก แวะเวียนมาเยี่ยมชมความยิ่งใหญ่ต่อเนื่อง อนึ่ง น้ำตกหูโข่วตั้งอยู่บริเวณพรมแดนระหว่างมณฑลซานซีทางตอนเหนือและมณฑลซ่านซีทางตะวันตกเฉียงเหนือ ซึ่งถือเป็นน้ำตกขนาดใหญ่ที่สุดอันดับสองของจีน ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน